สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูมา ไลฟ์ในเวลาที่ไม่ได้ ตั้งใจว่าจะไลฟ์นะคะ พอดีออกมา ซื้อขนมปัง ก็ แล้วครูก็ไม่ได้แต่งหน้า <laughs> เพิ่งตื่นนะคะ ตื่นไม่นานมานี้แล้วก็หน้าก็ยังแบบสดอยู่ก็เลยถือโอกาสไลฟ์นะคะ ระหว่างทางมาซื้อมาซื้อครัวซองนะคะดู เอ่ออยากจะบอกเคล็ดลับการให้นะคะ เคล็ดลับการให้ที่มีมูลค่า มากที่สุดนะคะ เป็นการให้ที่ หลายคนเนี่ย อาจจะกำลังกังวลว่าให้อะไรใครไม่ได้ เพราะไม่มีทุนไม่มีเงินนะคะ จริงๆพอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยครูก็ เดินผ่านขอทานนะคะ เดินผ่านขอทาน ก็จริงๆอขอทานก็มีอยู่มีอยู่ทุกทุกหนแห่งใช่ไหมขอทานนี่มีอยู่ทุกหนแห่ง เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะอยากช่วยเงินใคร อยากจะให้ใคร แต่ว่าตัวเองเอ่อ ทำให้คุณนึกถึงตรงนี้ว่า สมมุติตัวเองให้ไม่ได้ เมื่อกี้เนี่ยครูก็เอ่อ ทำให้ครูได้เอ่อ นึกคิดได้ว่าจะต้องจะต้องไลฟ์นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มีขอทานมาใช่ไหมทำให้คุณนึกถึงคำถามแล้วก็คำพูดที่ ในชีวิตนี้ก็ได้ยินหลายคนบอกว่าไม่มีเงินช่วยใครไม่สามารถช่วยใครได้ ไม่รู้จะทำบุญยังไงนะคะ เคล็ดลับการให้นะคะ ครูได้สอนไปหลาย ๆ ครั้ง อยากจะบอกว่ามันมีมูลค่าพอๆกันกับ เงินที่ที่ ที่คุณอาจจะให้ด้วยซ้ำหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าการให้เนี่ย มันมีการให้หลายรูปแบบไหนลองบอกครูหน่อยว่ามันมีให้แบบไหนบ้าง การให้จริงๆเนี่ย สำคัญมากนะคะ เดี๋ยวครูให้ keyword เดี๋ยวพวกเราช่วยกันช่วยกันบอกหน่อยว่า การให้เนี่ยมีให้อะไรได้บ้าง สมมติคุณไม่ไม่มีเงินหรือไม่ได้ให้เงิน แต่ให้อย่างอื่นได้ไหมคะ ให้อะไรได้บ้าง หนึ่ง ไหน ไหนช่วยบอกมาหน่อย ให้อะไรได้บ้าง พี่คุณนาคุณเบลนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแพงวัน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งเขากลัวนะ เห็น เอ่อจ่อกล้องใส่เขา <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเขากลัวเห็นจ่อกล้องใส่เขาเนาะ ทัศนี โอเค อ่าคำจากแคนโบเดียมาด้วย <coughs> การให้นี่มีอะไรบ้างไหนบอกหน่อย ให้คำปรึกษาที่ดี เยี่ยม มีใครเอ่อเขียนมาอีก ให้อะไรได้อีก เราให้อะไรใครได้อีกคะ เดี๋ยวพาเดิน พาเดินสักนิดนึงก็ได้ ครูไม่ได้โชว์หน้าตัวเองนะ เพราะว่าไม่ได้แต่งหน้า นะคะ ใครอยากเห็นนะ <laughs> ใครอยากเห็น เดินออกมาซื้อครัวซอง ตอนเช้านะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยไลฟ์เฉย <laughs> คุณลูกเกดคุณศรีวิกา give love and kindness เยี่ยมมากแซนด้าให้ความรักแล้วก็ให้ความ เอ่อ ให้เขาเรียกว่าอะไร ให้ความดีอะทำความดีใช่ไหมอืม เยี่ยม เมื่อกี้เนี่ย ครูก็เดินผ่านขอทานใช่ไหม แล้วขอทานก็น่ารักมากเลยนะคะ ก็เป็นเขาก็มีทุกอย่างครบอ่ะ มีอวัยวะทุกอย่างครบ ก็เป็นซึ่งถ้าใครอยู่ในยุโรปหรืออยู่ต่างประเทศก็จะเห็นว่า ก็จะมีจะมีบ้างนะคะ แต่ สิ่งที่ครูให้เขาก็คือรอยยิ้มนะคะ ให้รอยยิ้มแล้วก็ให้ คำอวยพรนะคะ ให้รอยยิ้มและคำอวยพร มูลค่านี่ก็สูงมากเช่นกันนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม ทำไมมันถึงมีมูลค่าทั้งที่มันไม่ใช่เงิน รู้เปล่า หน้าครูอยู่นู่น ครูอยู่นี่ ครูอยู่นี่เห็นครูไหม มันมีมูลค่าพอๆกันนะคะ ถึงมันจะไม่ใช่เงินทำไมรู้เปล่า ใครรู้บ้าง ครูให้รอยยิ้มและให้คำอวยพร แล้วขอทานคนนั้นเขาก็ยิ้มรับด้วยนะคะ ยิ้มรับแล้วก็เขาเอ่อมองตามองตาครูด้วย แล้วก็ยิ้มรับ รู้ไหมทำไมมันถึงมีมูลค่าพอๆกันกับเงินมหาศาล หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าคนที่ให้เงินหรือบริจาคเงินอาจจะไม่ได้รู้สึก ดี อาจจะไม่ได้มาด้วยความต้นต้นกำเนิดของความรู้สึกนั้นอาจจะไม่ได้เพียวนะคะ อาจจะไม่ได้บริสุทธิ์ก็ได้นะคะ อันนี้กรณีพิเศษนะคะสำหรับบางบางกรณีเท่านั้น ก็คือสิ่งที่มันทำให้การให้ที่ไม่ใช่เงินมีมูลค่านั่นคือ เตรียมจดนะ เตรียมจด ความรู้สึกดี ความรู้สึกดีค่ะ ที่มันมีมูลค่ามากๆเลย พอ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 หรือว่ามากกว่าเงินเป็น เอ่อที่หลายคนอาจจะคิดโอ๊ยไม่มีเงินบริจาค ไม่มีเงินช่วยเขา ไม่มีเงินนั่นนี่ ไม่มีเงินทำบุญ ความรู้สึกดี ความรู้สึกดีด้วยความรู้สึก ความรู้สึกดีเป็นยังไงด้วยไหม ความรู้สึกดีเดี๋ยวครูไกด์ให้นะ เตรียมจดนะ ความรู้สึกดีจริงๆที่มันทำให้คุณรู้สึกดีจริงๆก็คือ เป็นความรู้สึกที่ว่า มันเปลี่ยนไปด้วยความปิติค่ะ ความปิติค่ะ ความปิติยินดีค่ะ เออ เอาให้ถึงความรู้สึกเนี้ย เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกปีติยินดี นั่นคือสิ่งที่คุณให้ออกไปเนี่ย มันจะย้อนกลับมาหาคุณมหาศาลเลย คุณจะบอกให้ นี่มันสุดยอด ว้าว เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย คุณจะบอกเลยนะอย่างดรดิพักโชปราเนี่ยดิพักโชปราเคยพูดถึงเรื่องการทำความดี นะคะ การทำความดีจำได้ไหม การทำความดีเนี่ย ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศนะคะ ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศ นี่คุณฟังดีๆนะ เพราะอะไร เพราะว่า พลังของการให้พลังของการทำความดีมันจะกระจัดกระจาย ยิ่งไปประกาศเนี่ย ความเข้มข้นของมันเนี่ยจะน้อยลงนะคะ เหมือนพระพุทธเจ้าใครได้เคยได้ฟังไลฟ์หนึ่งที่ครูสอน พระพุทธเจ้าพูดถึงการปิดทองหลังพระ นะคะ การปิดทองหลังพระนั่นนั่นเป็นพอได้มาฟังดรดีพักโชปราเนี่ยถึงได้เข้าใจอ๋อนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าหมายถึงคือ ทำให้ความดีนั้นมันมีพลังเข้มข้นนะคะ พลังเข้มข้นของการของการให้จริงๆนะมันไม่จำเป็นไม่จำเป็นเลยค่ะ โอเคไหมคุณได้ยินอะไรที่แพงมากมีมี่เป็นยังไงสบายดีไหมมีมี่คิดถึงจังเลย เอ่อมีมี่ได้รับน้ำหอมชายแล้วใช่ไหมใครอยากได้น้ำหอมชายนี่ติดต่อคุณมีมี่นะ อยู่ที่ประเทศไทยเลย โอเคเราส่งยิ้มให้ทักทายเออให้เปลี่ยนไปด้วยความปีติยินดีนะจดคีย์นี้หน่อย ปีติยินดี ครูพาเดินมาตรงไหนเนี่ย ให้คำเป็นเพื่อน ให้ความเป็นเพื่อน ให้หลุมภัยให้เพื่อน ให้ โอเคการให้อะไรก็แล้วแต่นะคะมีให้อะไรอีกให้ความรู้ยังไม่มีใครเขียนเลยเขียนมันเลยให้ความรู้เนี่ยให้ปัญญานั่นเองให้วิทยาทานนั่นเองนะคะให้ความรู้นี่ก็เป็นอะไรที่ มีพลังมหาศาลจริงๆนะคะเพราะการให้ปัญญาเนี่ยทำให้คนคิดได้นี่คือบุญมากเลยนะคะคุณ นะจดไว้นะ แล้วก็ ใครอีก เอ่อ ให้คำปรึกษาที่ดียอดเยี่ยมอ่านยังครูอ่านยังอันเนี้ยทำไมคุณไม่เห็นคอมเมนต์ <coughs> อ่าเดี๋ยวต่อนะ เสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ เราต้องจำไว้นะคะว่าความรู้สึกดีเนี่ยมันต้องมี ครูไกด์ให้นะความรู้สึกดีเมื่อกี้นะจดสรุปนะ มันเป็นความรู้สึกปีติค่ะ ปีติยินดี <coughs> ปีติและยินดีนะคะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย ใช่ไหม แล้วก็ การ การให้เนี่ยนะคะถ้าคุณให้หรือช่วยเหลือใครเนี่ยมันต้องมันต้องมีความรู้สึกปีติยินดีนั่นคือจบแล้วนะคะฟังดีๆนะ ถ้าคุณมีความรู้สึกปีติหรือยินดีนั่นคือจบแล้ว จบแล้วคุณได้ไปเรียบร้อยแล้ว คุณได้ไปเรียบร้อยแล้วตอนที่คุณปีติตอนที่คุณทำตอนที่คุณให้นะคะทีเนี้ย หลายคนเนี่ยก็จะมาเป็นทุกข์อีกทีนึงว่า เอ่อเขาไม่กตัญญูเขาไม่เห็นค่าเขาไม่เอ่อสำนึกในบุญคุณนะคะฟังไว้เลยคุณได้ตั้งแต่ตอนคุณให้แล้ว นะคะแล้วถ้าเขาเนี่ยมาตอบแทนบุญคุณมาเอ่อ มาเอ่อ มาสำนึกบุญคุณหรือมามากตัญญูกับคุณเนี่ยถือเป็นรางวัลถือเป็นของแถมให้คุณ เข้าใจป่ะนี่แหละที่สำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่วัดได้ว่าคุณให้แล้วการให้ของคุณมันจะกลับมานั่นก็คือความรู้สึกปิติความรู้สึกมีความสุขนั่นเองนะคะที่ได้ให้ให้รอยยิ้มพอยิ้มให้ใครแล้วเขายิ้มรับเนี่ยรู้สึกมีความสุขจังจริงไหมพออวยพรใครแล้วเขาเอ่อรู้สึก happy โอ้รู้สึกมีความสุขจังเหมือนกันให้นั้นมันได้เรียบร้อยแล้วนะคะมันได้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย <laughs> คิดถึงครูมิมี่ เดี๋ยวจะพาเดินไปตรงนี้ เดี๋ยวไปละ มาสอนแป๊บเดียวนะคะมาสอนแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณอาจจะแบบอยากจะช่วยใครสักอย่างนะคะ แค่สมมุติว่าคุณอยู่ไกลเขาแล้วอยากช่วยเขาแก้ปัญหาคุณรู้ไหมทำอะไรได้ เออทำอะไรได้ถ้าถ้าเขาอยู่เอ่ออยู่ไกลคุณอยากจะช่วย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อคุณอาจจะได้ข่าวอะไรไม่ดีเกี่ยวกับใครหรือว่าแม้แต่ข่าว โศกนาโศกนาฏกรรมต่างๆนะคะที่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่สามารถไป คือพูดง่ายๆบางคนก็ ในในโลกนี้มันก็จะมีโศกนาฏกรรมบ้างใช่ไหมคะสิ่งที่เราทำได้คืออะไรรู้ไหม คืออะไร ให้ ส่งความรู้สึกดีๆให้เขานะคะส่งความอวยพรให้เขา นี่แหละคือการให้ที่สุดยอด นี่เป็นเหตุผลที่เวลาที่ ถ้าทุกๆคนเนี่ยมาตั้งใจโฟกัสนะคะส่งความรู้สึกดีๆให้ให้กันนะ โลกใบนี้มันก็หมุนมันก็ขยับแล้วมันก็สูงขึ้นนะคะครูบอกเลยเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่กังวลว่าให้ไม่ได้ทำบุญไม่มีเงินทำบุญคุณไปให้อย่างอื่นได้นะคะ <coughs> คุณให้อย่างอื่นเขาได้บางคนอาจจะอยู่ในสังคมที่ว่า ต้องช่วยบุญช่วยงานอะไรก็ตามแต่นะคะคุณเอาตัวของคุณเนี่ยไปช่วยแทนได้นะคะ เข้าใจป่ะนี่ก็ฝากบอกเลยว่า มันมีคุณดึงขุดของของคุณออกมาให้เขาจนได้นั่นแหละความรู้สึกดีๆก็ไปถึงแล้วนะคะเพราะฉะนั้น มา อยากอยากเอ่อ อยากให้พวกเราเนี่ยมาช่วยกัน ส่งความรู้สึกดีๆให้กันนะคะส่งคำอวยพรนะพิมพ์เตรียมเนี่ยการส่งความรู้สึกดีๆคือส่งคำอวยพรนะคะ ส่งคำอวยพรถ้าทุกคนคิดแบบนี้เนี่ยโอ้โห ตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ไลฟ์นี้นะยี่สิบเจ็ดล้านคนโลกเปลี่ยนไปมหาศาลเลยเนี่ยใครได้ฟังสารนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนไว้นะ ครูไปแล้วแหละ อาจจะก็ไม่ได้เห็นหน้าครูหรอกเพราะว่า <laughs> ไม่ได้ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะขออวยพรทุกคนให้มีความสุขเยอะๆแล้วก็มีวัน Happy Day นะคะเป็นวันที่ดีที่สุดในทุกๆวันเลยบ๊ายบายทุกคนสวัสดีค่ะ